สรุปบทวิเคราะห์ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จากทาง Raymond James ในหัวข้อเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจและการตัดสินใจของเฟดสรุปได้ดังนี้ครับ แม้ว่า จี ดี พี ไตรมาส สอง จะมีการขยายตัวถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่การบริโภคภาคเอกชนและก็ยอดขายขั้นสุดท้ายมีการชะลอตัวลง และตลาดแรงงานก็เริ่มอ่อนแรงลง สะท้อนเศรษฐกิจสองขั้ว ก็คือครัวเรือนรายได้น้อยเนี่ยที่ได้รับผลกระทบหนักกับบริษัทขนาดใหญ่ที่ยังแข็งแกร่ง และเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพื่อรอดูผลกระทบจากเงินเฟ้อเป็นหลัก และผลประกอบการในไตรมาส สอง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลัก ส่วนหุ้นนอกกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการเติบโตที่ชะลอตัวลง และต้องเผชิญกับแรงกดดันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ tariff ดอกเบี้ย หรือเศรษฐกิจ และน้ำหนักการลงทุนยังคงเน้นไปที่เทคโนโลยีและก็ industrial ที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ก็เลยทำให้กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีและก็ industrial เนี่ยได้รับประโยชน์ไปในช่วงระยะสั้นๆ จากการที่เป็นส่วนหนึ่งในการขยายโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ นั่นเองครับ